ทุ่งนาของเรานะครับสมัยก่อนก็ ยามปลาฮะ ไปตรง นี่เมื่อก่อนก็จะใส่เบ็ดว่าสั้น ก็จะประมาณนี้ ปลาทอดแห บรรยากาศเก่าๆทุ่งนานะครับ แต่โอเคตะวันกำลังตกดินนะครับบนยอดเขา แล้วก็ทุ่งข้าวที่เขียวขจี เราจะทำการ ไปยามอีตงนะครับภาษาอีสานก็ไปยาม สะดุ้ง มันสะดุ้งว่าละล่ะ อ๋ออีตง อันนี้คือนายพรานมือฉมังประจำหมู่บ้านนะครับชื่อว่าน้องหนุ่ม กำลังด้อมๆมองๆกำลังเล็ง โอ้ติดภารกิจอีก นี่นะครับ วิถีชาวบ้านของเราวันนี้ ระหว่างทางก็นี่นะครับมันบรรยากาศข้าวกำลังเขียวขจีออก รวง ออกเขาเรียกข้าวตั้งท้องนะฮะกำลัง ไปต่อนะ อันนี้เป็นคลองส่งน้ำนะครับผมมาเลี้ยงดู ต้นข้าวของเรา ก็เป็นคลองธรรมชาตินะครับ นี่นะครับการดักปลา โดยใช้มองนะครับ เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวลงไป
โอ้เจ๊
ยังล่ะ
เจ๊
เดี๋ยว
ควายเจ็บมือนะ ระวังมือ
ว่าโดด จิตโดดข้ามเลย
ระวังมือนะเจ๊
นะ
การเราไม่อยากนี้กันไง
อะไร โอ้ อุ้ยดีเราไม่มาเอานะครับนี่ผลผลิต
เมล็ดพันธุ์ครับเนี่ยสุดติ่งฮะ
โอ้ยนี่ ได้ก้อยใหญ่ๆเลยนะครับผม ดีแล้วมานะว่ามานะตายเว้ยแต่ป่าโบสดเลยนะ โอ้ยสุดยอดสุดยอด
ตัวใหญ่อยู่ เก็บเมล็ดพันธุ์ตัวไหนก่อน้
โอ
เก็บตัวไหนก่อนเก็บตัวไหนก่อนนะ
เอาตัวไหนก่อนตัวไหนก่อนครับผม
โอเคครับเดี๋ยวจัดให้นะ
โอ้ นี่นายพรานมือฉมังของเรา นี่โอ้สุดยอดนะครับ วิถีชาวบ้านนะฮะเป็นกับดักปลาเล็กๆ
มันกระโดดอยู่นะ
โอ้นี่ปลากระโดด โอ้สุดยอดเลยทีเดียว นี่นะครับ อ๋อสุดยอดสุดยอด ภาชนะของเราก็ ถุงปัก
ครบแก๊บเหรอ
กอบแก็บ
โอ้นี่มันสิหลายแท้ นี่จะได้อ่ะ
นี่ พูดการกับการยาวพูด โอ้ยป่ากำลังงามเลย ก้อยอ่ะโอ้สุดยอดสุดยอด
กันยาวเด้ออันนี้เด้อเจ๊น้ำแห้ง
เออทำคืน
ตึงซอยเนี่ยตึงซอยเนี่ย
นะ
ไปกินที่แค่ไปหลายเจ๊ก้อยเนี่ย
เอาสาย บอ เอาสายใครเข้าอีกแล้ววะเนี่ยเอาตัก
จับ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 
เดี๋ยวก่อน กำลังตักปลาอยู่แป๊บนึง เฮ้ยระวังหกโอ้ นี่วิถีชาวบ้านนะอ๋อ นี่ โอ้โหเรียบร้อยโอ้เกือบหกถุงปากมัน เอา โอ้ดีแล้วนะมาเนี่ยไม่มานี่ไม่ได้กินเนี่ย โอ้ได้แล้วครับวันนี้แล้วแรงนะครับผมกับข้าว
ป่าไอ้เด็กเอาไหมล่ะเอาเมื่อกี้นะ
โอ้
เอาอ่ะนะ
โอ้ทำเลเหมาะมากนะครับนี่ สุดยอดสุดยอด เอาตักไหม
ที่ไหน คุณมาหาธรรมดาอะไรเจ๊มา
ที่แรกมันบ่เข่า
ไม่ไหนเฮ็ดไป
อ๋อ
เคยคิดว่าเฮ็ดว่าอย่างไรจะได้ปลาขึ้นมีมัน
เออมันโดดมันเหรอ
ไม่กระโดดนะ
อ๋อที่แรกปลามันมาเล่นน้ำ ก็เลยคิด แบบบ้านๆ วิธีดักปลาครับมันภูมิปัญญาชาวบ้านนะ
ไป ขึ้นไป เรียนอยู่บ้านเตือน
อ๋อ
เป็นเขาเฮ็ดแบบที่อะไรเจ๊
อ๋อ
ก็เลยตอบเลียนแบบเขาตัว
อืม
เห็นว่า
โอ้นี่เขาเรียกว่าคนหากินหมาน
แต่พูดต่อมานะ
ไป
ใกล้อ่ะ
มีอีกจังมอง
ใกล้เที่ยงเนี่ย
อ๋อไป
เจ๊ผูหลายๆเลยตอนที่ไปเดี๋ยวนึงจับให้จับให้เต็มๆเลยนะ
เดี๋ยวไปกิน เอ อเดี๋ยวค่อยมาโอ้ปูก็มามีนะ ปูนา โอ้สุดยอดรับฟ้า กับวิวทุ่งนานะครับ
มาลงไปบ้านกู
เพี่
ก้อย
ก้อยหนึ่งเลย
ไปกินปลากระเสียว
นี่ก็ ป้าเข้ามาหาปลา วัดลับฟ้าอันนี้กำลังกลับนะครับ ทางก็จะประมาณนี้ทุ่งนาน้อยคอยรักของเรา นี่ก็จะเป็นคลองให้ชาวบ้านเขามาหาปลา วิวสวยๆ คนก็ออกมาหาปลาก็เป็นวิถี ของชาวบ้านนะครับ ฝนตกน้ำท่วมครับวิถีชาวบ้าน ออกมาหาปลากัน มาดูกันนะครับ นี่เขาหากันอย่างนี้เลยนะฮะ โอ้
อ่านบ่ปลาใส่อันนี้ก็อยู่ มันกลาง
ปลายังขึ้นใหญ่
ทุกอย่าง
ปลาซิวปลาขาวเนาะ
ปลาพันปลาจ้า
โอ้
ปลาขาวปลาแกงน้อยปลาทุกอย่างปลาเพี้ยนปลาโตปลาดุกมีเบิด
นี่ครับอันนี้ก็ว่ายอ โอ้เป็นปลาขาวปลาซิว ปลาซิวบ่ย้ายปลาขาวน้อยบ่
ปลาเข็งน้อย
โอ้ปลาเข็งน้อยโอ้มันเหรียญน้ำไม่เนาะเมื่อวานผม ก็เอาไปเฮ็ดอันนั้นแม่มันโดดขึ้นมาขึ้นทั้งอันนั้นก็ได้หลายเติบอยู่ เอาผ้าเขียวไปต้งเอาแม่มันโดดเหรียญน้ำแม่ผมก็เอาไปเฮ็ดหอยแว้งสิแม่ เออ นะครับก็เป็นวิถีบ้านๆ โอ้รถก็สนุกสนานเลยทีเดียว โอ้
ปีแล้วพวกน้ำแบบ
แมน ผมก็ฮักก็เห็นเนี่ยแหละลงมาไทยนะ อ๋อได้หนึ่งตัวครับผม ปลาอย่างนั้น ปลาคอน้อย
พอแล้วไปยัง
เป็นปลาซิวขาว เดี๋ยวเบิ้งตรงนี้ดูแผลนี้ก่อน โอ้โอ้อันนี้เขาท่าต้นเนี่ย นี่หมวกก็มีประโยชน์นะครับ
ยายนางได้ฝักเอา
ก็ประมาณนี้